ไข่ออนเซ็นทำได้ง่าย ใช้เวลาไม่นาน เพียงแค่คุณคิดอยากจะทาน ก็ดลบันดาลเสกได้เหมือนดั่งใจ ไงจ้า โลกไม่เป็นอย่างที่เห็นใช่ไหมล่ะ หน้าดำคร่ำเครียดแบบนี้ นอนน้อยพักผ่อนน้อย ไม่มีเวลาใช่ไหม ไป เดี๋ยวเชฟทำไข่ออนเซ็นให้กิน วันนี้เชฟจะพามาทำไข่ออนเซ็น ทำได้ง่ายๆครับ ไม่ต้องเสียเวลานาน
มันเดือดก่อน
อันดับแรกตั้งน้ำให้เดือดก่อน อุณหภูมิที่ 100 องศา เนี่ยครับ อุณหภูมิ 100 องศาครับ เมื่อเดือดถึง 100 องศา ให้ต้มไว้ประมาณ 1 นาที เสร็จแล้วให้ปิดไฟ แล้วนำไข่ลงไป นำไปคนกับน้ำร้อน 5 นาทีนะครับ ในระหว่างที่ไข่แช่อยู่ในน้ำ เราก็คนไปเรื่อยๆ คนโดยไม่ต้องเปิดไฟนะครับ คนแบบนี้นะครับ 5 นาที การที่คนจะไม่ทำให้ไข่สุกด้านใดด้านหนึ่ง เชฟบอกผมเอง จะทำให้ไข่เป็นไข่ออนเซ็นทั้งหมด เวลาก็เดินไปเรื่อยๆครับ อันนี้ได้ 2 นาทีกว่าๆ ใกล้หมดเวลาแล้วครับ ก็คนไปเรื่อยๆนะครับ คนเบาๆนะครับ หมดเวลา 5 นาทีครับ เมื่อเสร็จแล้ว เราก็จะนำไปน็อกน้ำแข็งทันที การน็อกน้ำแข็งจะล็อกความเย็นเพื่อไม่ให้ไข่สุกต่อไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรานำไปแช่ไว้ในน้ำแข็งก่อน 1 นาทีนะครับ เสร็จแล้วเชฟนำมาเทสดูครับ ไข่ก็จะเป็นออนเซ็นแบบนี้ น่าทานไหมล่ะ วันนี้เชฟเป็นดาราจำเป็นนะครับ จะชิมไข่ออนเซ็นที่ได้ อ่ะ จะชิมแล้วนะ เข้าไปแล้วครับ เป็นยังไงเชฟ อร่อยครับ เมื่อทานไข่ออนเซ็นก็จะหน้าใสขึ้นมาทันที เพราะในไข่จะมีโปรตีนสูงนะครับ ควรทานได้ทุกมื้อ คลิปดีๆแบบนี้กดติดตามไว้ครับ สามารถนำไปใช้ทำจริงที่บ้าน ควรมีทุกครัวเรือน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเชฟครับ เดี๋ยวเรามาพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ